นี่เดี๋ยวเราก็จะมาลองกินสตรอเบอรี่แบบนี้กันนะคะขาวๆนะคะ มาเดี๋ยวเรามาลองกินกันเลย
ไหนข้างในมันเป็นยังไงคะ อ๋อ มันจะออกสีชมพูแต่มันไม่แดงใช่ไหม แล้วลูกสีแดงล่ะคะ เราเอามาเทียบกัน
เอาลูกไหนดี เอาลูกนี้ดีกว่า หวานมากเลยค่ะ
แม่ชอบพันธุ์เล็กๆมากกว่าพันธุ์โตๆนะ
ทำไมอะคะ
แม่ว่าถ้ามันแดงฉ่ำแล้วมันหวานมากไม่ได้ชอบ แล้วน้ำใจล่ะ
ก็ถ้ามันแดงมันก็หวานนี่แหละค่ะ
อ๋อ จบคลิปนี้ไปโดยการกินสตรอเบอรี่ดิบๆที่เป็นแบบยังไม่แดงให้ดู แต่มันข้างในมันก็จะเริ่มที่จะสุกแล้วนะคะ เป็นไงบ้างคะ เป็นยังไง
เปรี้ยวค่ะ